ดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านญาติผู้ใหญ่มาเยอะแยะเลย
พูด
ตอนนี้ก็แต่งหน้าสวยไหม
ไอ้นอนมา
กูนึกว่าอีแหลม
แดมวิไซล่ะ
ไปขามัน
อีแหลมหมูมึงอยู่กรุงเทพไหม
โอ้ยมูหนูละขี้ไล่ก็หนีลาย
ควงหน้าตาดีอยู่ทุกตัว เรสทูเรส
นี่นะคะ เป็นการแต่งหน้ารอบปีนะคะ
อุ่นอุ่น อุ่น
แว่นตาแท้ที่มัน
วันนี้ตอนเย็นก็จะมีรำวงนะคะ ขึ้นแต่รอบเหมารอบเดียวนะคะ
พูดเป็นเหมาเหมาเต็น
รอบไม่เหมาไม่ขึ้นนะคะ สวยไหม
เออกูไปม่วมเด้อ
นะคะ นี่นี่ แม่รองเท้าน้องหล่น เอาดึงมาหลดแล้ว นะคะ มันฮอด นะคะตอนนี้เข้ามาในบ้านนะคะ ก็เข้ามาในบ้านนะคะ อ๋อ จะบอกว่า วันนี้กินฮือฮาตึมเลย นะ รู้แหละว่าจะเป็นอะไร เป็นกระเทยดีกว่าเป็นกระเทยมันสง่าราศีมันสวยมันบึมมันปังมันเลิศนะจ๊ะ เฮ้ยสวยไหม โอเคงั้นแค่นี้ละค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆชาว Socialcam นะจุ๊บๆบ๊ายบายนะคะ